สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง ลุงช้างเฉยๆวันนี้พามาที่วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูความสวยงามตามธรรมชาตินะตามธรรมชาติ ของศาสนาพุทธของเรานะครับ ดู ความอิ่มเอมทางจิตใจนะนี่คือ ความสวยงามของพุทธพุทธศาสนาของเรานะครับ ออกแบบได้สวยงามสวยงามนะครับ อืมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้มีรถโบราณด้วยรถโบราณ มีนางแบกด้วยนางแบก มุมนี้มุมนี้นางแบก เชฟโรเลตนะนี่รถเชฟโรเลต น่าจะของหลวงพี่น้ำฝนมาประดับวัด นี่ก็อีกคันหนึ่งฮะเชฟโรเลตเชฟโรเลตนะ ห้ามเปิดประตู การทำสวยงามเลย เข้าโบสถ์เลยป่ะ เข้าโบสถ์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาลอตเตอรี่ วัดไผ่ล้อม ไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมอืมหลวงพี่น้ำฝนนะ หน้าโบสถ์ก็มียักษ์เฝ้าโบสถ์อยู่สองตน ยักษ์เขาเรียกเป็นตนนะไม่เรียกเป็นตัวนะครับ ยักษ์แดงกับยักษ์เขียว ยักษ์แดงกับยักษ์เขียว ก็เป็นหลักพุทธกับพราหมณ์ผสมกันนะ แสงสะท้อนระยิบระยับ สวยงามฮะสวยงาม ก็เข้าวัดต้องถอดหมวก ถอดหมวกนะครับ นี่เข้ามาในโบสถ์วัดไผ่ล้อม โบสถ์ไม่มีแอร์ไม่มีแอร์แต่เย็นนะแต่เย็นนะ ก็นางนางแบบใส่กระโปรงมานะครับใส่กระโปรง พอเข้าวัดก็ต้องปิดปิดเคยครับ ก็ไม่ได้ฮะ บางที่เขาไล่เลยนะใส่กระโปรงสั้น เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าหลักศาสนาพุทธเรา เคร่งครัดนะเคร่งครัดในเรื่องเหล่านี้ ให้ดูผนังรอบโบสถ์ผนัง สวยงามครับสวยงาม หืม หลวงพี่ เห็นท่าน อา อาจารย์น้ำฝนทำเหรียญอะไรตอนนี้ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
พันหนึ่ง
อ๋อ
อ่าตรงนี้ เป็นตัวเลขเรียง ห้าสามสี่สี่ห้าสามอยู่นี่
เช่าได้ที่ไหนครับ
เช่าอาตมาก็ได้เพราะว่าอาตมาก็จะปล่อยอยู่
อ๋อ
หนึ่งพัน
เรียกรุ่นรุ่นอะไรหลวงพี่
เนี่ยชุบทองไมคอนอ่าเนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งปลุกเสกถึงเจ็ดเจ็ดปีจากอายุสี่เอ็ดจนท่านตอนนี้อายุสี่แปดแล้วท่านจะไปปลุกเสกของที่ไหนเนี่ยท่านจะพก ไปด้วย ทุกครั้งที่ปลุกเสกคือตลอดเจ็ดไตรมาสจะมีพิธีปลุกเสกที่ใดๆหลวงพ่อจะไปทุกที่นี่เอาไปอินเดียมาแล้วนะ
อืม
เอาไปปลุกเสกถึงที่พุทธคยา
นี่เป็นลูกของท่านเลยนะหลวงพี่หลวงพี่น้ำฝนเลย
ใช่แล้ว ข้างบนก็จะเป็นหัว จะเป็นหลวงพ่อพูด ชุบทองไมคอน
อ๋อรุ่นหนึ่งเงี้ยหลวงพี่น้ำฝนรุ่นหนึ่ง
เนี่ยรุ่นหนึ่งเลยจ้ะ
อืมหลวงพี่น้ำฝนรุ่นหนึ่ง
ตอนนี้ท่านยังไม่ยังไม่เอาออกมาวางนะเนี่ยตอนนี้พระได้ก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อหลวงพี่ได้กันนะ
ใช่ แม่ก็ไม่อยู่แล้วพ่อก็ไม่อยู่แล้วไม่รู้จะให้ใครละอาตมา ปล่อย แม่อาตมาเพิ่งจะเสียเมื่อเดือนมีนานี้
อ๋อ
ไม่งั้นไม่งั้นอาตมาก็จะอาจเก็บเอาไว้ อันนี้ไม่อยู่แล้วไม่รู้จะมีไว้มาเยอะแยะ ได้เพิ่งจะได้มาเมื่อคืนนี้เองนะท่าน ลกมาเลือกเลย อันนี้สุ่มสุ่มหยิบนะได้เลขเรียง
อะไรแล้วแล้วท่านให้ให้พระในวัด
ให้พระในวัดก่อน
อืม เอาหลวงพี่น้ำฝนรุ่นหนึ่งนะ
ใช่เนี่ยรุ่นหนึ่งแล้วปลุกเสกตลอดเจ็ดไตรมาสเจ็ดไตรมาสนี่คือเจ็ดปี
เจ็ดไตรมาส
ตลอด ใช่เรียกว่าเจ็ดปีเนี่ยที่เขาปลุกเสกไม่ว่าจะ
อืม
เหนือใต้ยิ่งไปที่ว่าเขาไป ไปสวดมนต์ทุกจังหวัดที่พระธาตุนะท่านก็ไปด้วยนี่คือทุกที่เลย
อืม
โปรโมทได้ยิ่งดีตอนนี้ เพราะว่า
หลวงพี่น้ำฝนรุ่นหนึ่งนะครับเอฟ
อ่าเพราะ
ซี
เพราะปัจจัยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมาทำศาลาให้พ่อปู่
อ๋อวัด
วัตถุประสงค์
วัดนี้สวยงามเนาะ
ใช่จะจะทำเป็นมุกยื่นออกมาแบบวิหารเลย
ครับครับ ท่านก็นักพัฒนาเนาะ
เดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยวมาอีกทีจากข้างหน้าตรงนะเดี๋ยวคอยดูนะ จะล่มลื่นมากล่มลื่นเพราะอะไรเดี๋ยวดูเอาเอง
<laughs> อืม
อันนี้ฮุบแต่ไว้แบบ เพราะปกติแล้วคนนี่พอเวลามาที่โอ้ โอ้คือจุดเนี้ย เราเคยเห็นตั้งอยู่ตรงนี้จุดนี้ไม่มีโอ้ยทำไมสร้างอะไรเนี่ยงงดูแต่สวย
อ่า
อ่ามาแบบตกใจ ยิ่งวิหารนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
อืมครับ
โอ้ยมาไงอ่ะท่านมาไงอ่ะโอ้ทีแรกมาไม่เป็นไรเลยไม่เอาแล้ว มายื่นเลย นี่รวมๆสองร้อยล้านนะคุณโยม เงินของคุณโยมทั้งนั้นเลยที่บริจาคมาเนี่ย
อืมครับครับเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
บางคนว่าบริจาค
มันมันวิจิตรพิสดารน่ะเนาะ
เรียกว่าเป็นโมเสสทองข้างหลังเลย
อืม
นะเป็นแผ่นทองข้างหลังแล้วพวกนี้สั่งสั่งแล้วทำทั้งนั้นเลยนะสั่งมา ไหนคะ
อ๋อโยมลวงตังหนึ่งพันในกระเป๋าถวายท่าน <laughs> อยู่อยู่กระเป๋านี่มั้ง กระเป๋าไหนละ
เลขเรียงหายากนะ จับมาได้เนี่ยคุ้มมากเลย คนอื่นนี่อาจจะได้เลขแบบ สองห้าหกสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันบางทีไม่ได้นะได้ได้ได้แบบว่าหนึ่งหกเก้าห้าเจ็ดเก้า
อืม
สาธุ
ครับครับครับ
ซื้อหุ่นซะด้วยเลขสวยด้วย
ครับ <laughs> ห้าสี่สาม
เชื่อไหมว่าตั้ง ตั้งใจจะซื้อนะตั้งใจจะซื้ออยู่เลย ว่าจะซื้อตัวนี้แหละ
เดี๋ยวซื้อ
แล้วหยิบขึ้นมาปุ๊บตัวนี้เลย
เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่
แปลกใจมาก
สี่สามมา
เชื่อไหมว่าหยิบมาก่อนแล้วสามสี่ห้ามาตัวนี้เลย จริงๆไม่ได้โกหกจริงๆมาจริงๆคือเนี่ยแค่ขอไอ้ตัวที่เล่นแล้วกันนะเอาขึ้นมาเนี่ยปุ๊บหยิบขึ้นมา ไม่น่าเชื่อเลขเดียวกันเพียงแต่ว่าสลับตัวแค่นั้นเองเราซื้อสามสี่ห้า
ครับ ครับ
ไอ้นี้มาห้าสี่สาม ดูดิถ้าเกิดว่านับย้อนหลังก็คือสามสี่ห้าดีๆนี่เอง
ครับ
อ๋อ อ่ามหัศจรรย์
และและพูดถึงห้าสามงวดที่แล้วใช่ไหมเอ้ยงวดที่แล้วอะไรออกอะไร ห้าสามสามห้า
ห้าสามใช่
วันนี้สี่สามหลวงพี่
คิดอยู่นะเออ
ครับขออนุญาตครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร อ่าที่สำคัญ
ครับก็ได้ วัตถุมงคลจากหลวงพี่นะครับที่ ท่านเฝ้าอยู่ในโบสถ์เนี่ย ฝากกดติดตามกดติดตามให้ช่องลุงช้างเฉยๆด้วยครับ
กระจายเพจเลยกระจายเพจเอฟ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ซี